ผมจะขับรถเหมืองลงเหมืองนะครับผมแน่นอนครับว่ารถเหมืองก็ต้องลงเหมืองใช่ไหมล่ะ เหมืองอยู่ข้างหน้าเรานะผมเดี๋ยวจะเอาไปขับลงเหมืองนะโอ้ทำไมมันคันใหญ่บักเอฟอย่างนี้ครับผม ไปดูได้เลยครับผม รถเหมืองก็ต้องลงเหมืองเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะนะคุณผู้ชมนะดูล้อดิดูล้อดิ ดูยางดิโอ้ยดูดิดูเปรียบเทียบกับตัวผม ผมนี่ก็ได้ครึ่งแมปเองไอ้ครึ่งแม็กเองนะครับ โอ้ถ้าสมมติผมมันนอนอยู่อย่างนี้แล้วเราให้รถเหมืองวิ่งผ่านอะไรอย่างนี้นะ <laughs> มันจะสนุกน่าดูนะ โอ้ล้อนี่สำหรับหมุนได้นะครับ เป็นแบบเอลสวิงเลยนะผมสำหรับล้อเขาเนี่ยเพราะมันเป็นล้อคู่ไงคุณผู้ชม มันคือเขาไม่ได้แบบว่าใช้แบบตัวเหล็กดันนะครับเหมือนรถทั่วไปไม่ใช่นะครับผมนะโคตรดีเลยนะครับผมโอ้โห ดีซาดดีซาด เนี่ยผมก็รีวิวไปแล้วนะผมสำหรับรถคันนี้นะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันได้นะครับผมนี่ ว้าว ว้าวโดนสามชาไป โอ้โห ดูพัดลมเดี๋ยวอืนอืนยืนยืนยืนหนึ่งยืนหนึ่งยืนสองเออไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวผมขับรถกันนะครับผมเหมือนอยู่ข้างหลังเรานะครับ ว้าวเราเปิดคันใหญ่อย่างเก๋อะนะ โอ้มีกล้องด้วยนะครับ กล้องมองข้างนะครับผม เห็นคุณผู้ชมเห็นกล้องไหม เนี่ยกล้องอ่ะสีเทาๆน่ะอ๋อ เป็นกล้องมองข้างนะครับกล้องมองหลังอยู่ไหนวะ ปี๊บหูแม่งรถอย่างแรงเลยอ่ะ แล้วไปโยกดึงๆด้วยนะครับอุ้ยอุ้ย โอ้ย เหมือนกับว่าเขาทำมาให้มันแบบ คือแบบเจอกับฮิตาชิอะรถขุดเหมืองฮิตาชิคันนั้นอะ ยูว้าวแล้วแบบเจอเนินเจอหลุมนี่คือสบายเลยนะผม ถ้าผมขับรถเหมืองคว่ำจะเบ้ย กูล้อมันคืนอย่างช้าเลยว่ะ ถ้าผมขับรถเหมืองคว่ำจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยชน โอ้สภาพชนต้นมะพร้าว เดี๋ยวดูด้วยแรงขนาดไหน แบบปีนแบบซึ่งหน้าอย่างนี้เลยไม่ต้องมีแรงส่งอ่ะไหวไหม ได้นะได้นะ ได้นะคุณผู้ชมได้นะ ได้หนอได้หนอได้หนอได้อยู่หนอได้อยู่หนออุ้ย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 ดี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 โอ้ดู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 ล้อมันยุบเข้าไป นี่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 โอ้โหโอ้โหว้าวว้าวอุ้ยแล้วตรงทางตรงนั้นจะไปได้เหรอของจริงมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือเหมืองนี่เหมือนกับว่ามันทำมาแบบว่าให้เหมืองเป็นเหมืองก็จริงแต่ว่า เป็นเหมืองรถเล็กอ่ะคุณผู้ชมนะเป็นเหมืองรถเล็กดูดิไอ้อะไรนี่พวกนี้ก็เล็กไปหมดเลย นะผมเป็นเหมืองรถเล็กนะไม่ใช่เหมืองรถใหญ่นะอูรู้สึกว่าทางนี้จะไปไม่ได้ครับ เหมือนกับว่าเราจะต้องวิ่งลง วิ่งลงน้ำแล้วนะมั้งเนี่ย คือมัน ทางไม่ยังแคบอ่ะ เราเอาหินอะไรไม่รู้วางกันไว้ไปหมดเลยเนาะ ไม่รู้จะวางทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะพาวิ่งลงน้ำนะคุณผู้ชม คือไอ้รถเหมืองนี่มันคันใหญ่นะถ้าเราวิ่งในคลองมันจะเป็นยังไงวะคุณผู้ชม เย้ เนี่ย เดี๋ยวปกติแล้วถ้ารถคันอื่นวิ่งมาตรงเนี้ย จะวิ่งมาไม่ได้นะคือต้องแบบ คือมันจะลึกเกินไงนะครับผม แต่ว่ารถเรานี่สบายเลยว่ะ รถเรานี่สบายเลยนะผม ว้าวรถเราสบายจัดเลย อุ้ย โอ้ไอตรงนี้ลึกจริงวะ ตรงนี้ลึกจริง ตรงนี้ลึกจริงคุณผู้ชมโอ้เราน่าจะขึ้นไม่ได้นะครับผม ขึ้นไม่ได้จริงด้วยโอ้ชิบหายแล้วว่ะ ต้อง reset คุณผู้ชม ลึกจริงคุณผู้ชมลึกจริง นี่มันลึกจริงๆนะผมแม่โอ้โหลึกจริงว่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคุณผู้ชมนะเอาใหม่นะแม่งลึกเกินว่ะ มันลึกไป มันลึกไปมันลึกไป เขามีแต่กระดึบกระดึบไปนะผม กระดึบกระดึบไป ไปครับไป ไปครับไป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  ไปครับไป ชู ชู ถอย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  ไปครับไปไปไป ไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลย ไปเลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ โอ้ดูดูดูมันดิบโอ้ยโอ้โหเอียงจัดเลยเอียงจัดเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอียงจัดเลยเนี่ย ใจเย็นนี่โหดูคนขับดิ แม่งยังใหญ่เอ้ยหินโอ้โหแม่งแคบชิบหายเลยเนี่ย ทางลงเหมืองดูโคตรเคี้ยวชิบหายเลยดูรถเหมืองรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับ รถขุดเหมืองรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับโอ้ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว โอ้ เหมืองมันเหมืองเล็กชัดๆอะเหมืองรถเล็กอะเหมือน ไม่ใช่เหมืองแบบรถให้รถ10 ล้อวิ่งมากกว่าเนี่ย เหมืองรถ10 ล้อมั้งเนี่ย โอ้โหดูมันดึงดึงดังๆมากเลยนะคุณผู้ชม โอ้มันเหมือนรถ10 ล้อเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเร็วนักสิโอ้ตรงนี้ โอ้ บู อย่าวิ่งเร็วนักสิลูกเพ่โอ้โหใจเย็นไอ้เพ่ใส่เย็นได้ใส่เย็นก่อนใส่เย็นก่อน ใจเย็นก่อนลูกเพ่นะครับผม เนี่ยมันเหมืองของรถ10 ล้อเนี่ยเห็นไหมเห็นรถ10 ล้อวิ่งไหม ในฟาร์ม19เป็นคันสีเหลืองนะครับพอฟาร์ม22เป็นสีฟ้าซะงั้นเลย อ๋อตามเป็นตามธีมของ map โอ้ย อันนี้น่าเป็นน้ำประปาหรือเปล่าครับเนี่ย ตามธีมของเกมนะ เกมฟาร์ม25ก็จะเป็นธีมสีเขียวนะครับ เหมือนฟาร์ม17ปึ๊บปึ๊บไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันไปยังยากเลยเนี่ยคุณผู้ชม ไปยังยากเลยเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย ไปยากมากเลยเนี่ย ปึ๊บไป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  โอ้มันแคบมากเลยนะครับ อู้หลุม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  โอ้ แล้วถ้ารถเหมืองติดนี่ใครจะดึงเนี่ย ใครจะมาดึงเนี่ยถ้ารถเหมืองติดอ่ะ ฮะ ใครจะมาดึงเนี่ยโอ้โห อืม อืม อือ เอ้ย โอ้โห มันมีหลายล้อจัดเลยคุณผู้ชม แล้วหินเนี่ยไม่รู้จะเอามาวางทำไมนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยววันนี้เราลองวิดีโอหน้าน่าจะลองรถหนักกันนะครับ โอ้โหตรงนี้อย่างแคบเลย จะไปยังไงวะดูขวาก็มีไฟซ้ายก็มีต้นมะพร้าวโอ้ โหดูโคตรลึกเลยอ่ะ จะไปยังไงวะ ตรงนี้น่าจะผ่านไม่ได้นะครับ <laughs> รถเหมืองมันกระดกหลังได้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้ย อึ๊บอึ๊บชึบโอ้บ้าจริงเว้ย แต่เราอยู่ตรงไหนวะนะโอ้โหแล้วแม่งแมปไปตรงเลยนะ โอ้บักอีกคุณผู้ชมเอ้ย เอาล่วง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 เร็ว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  แมปมันไม่ตรงกับของจริงอ่ะ โอ้แล้วมึงไปอยู่อะไรบนนั้น แมปไม่ตรงนะครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ย เอาแล้วมึงไปอยู่อะไรบนนั้นวะเนี่ยลูกพี่โอ้ล่วงอีกเอา อีไอ้ดิ อ๋อเออเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปไป ไปกันต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อครับไปกันต่อโอ้ยเป็นลำบากชิบหายเลยกูจะผ่านไปได้เนี่ย โอ้รถเหมืองก็ต้องอยู่เหมืองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ใช่ไหมคุณผู้ชมรถเหมืองก็ต้องอยู่เหมืองใช่ไหม รถเหมืองจะไปอยู่ ข้างล่างนี่ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้แคบบอกได้เลย แคบผมบอกได้เลยครับแคบจัดเลยครับผม บอกได้เลยว่าแคบจัดเลยเนี่ยอู้ลุยป่าฟ้าพัวนั่นไง ลุยป่าฝ่าดง ลุยดงฝ่าป่านะครับนี่ครับนี่ครับมาเลยครับผม เฮ้ยโอ้ ลูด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  โอ้โหแม่งติดไอ้แท็กเตอร์นี่ไปไม่ได้อีก โอ้ ดูดิคุณผู้ชมมัน โอ้โหติดเสาไฟ โอ้ยอ้าวอย่าไปข้างหน้าอีกนิดนึง มาแล้วมาแล้ว อย่างแคบเลยดูดิ มันเหมืองของรถ10 ล้อไม่ใช่เหมืองของรถเหมืองหรอก เหมืองของรถ10 ล้อที่ขนาดรถเปล่านะ รถหนักนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ รถเปล่านะครับเนี่ย โอ้ยเอาลงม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 า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยลูกพี่ เจ๊ดิ โอ้ เอาไปไปเร็ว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 ดูดูดูรถเหมืองยักษ์อู้มันพอดีกันเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะเฮ้ย โอ้มันพอดีกันเป๊ะเลยว่ะ คือพอดีกันมากเลยอ่ะดูดิ เนาะ พอดีกันเลยเนี่ยเอ้ย พอดีมากเลยพอดีมากเลยเนี่ย โอ้พอดีมากเลยว่ะโอ้โหสุดจัดสุดจัด ฮึบ ได้เลยครับผมโอ้ยพอดีมากเลยนี่ ดีเลยครับผม ไหนเลยมันยกบูมได้ยังวะ ดีโอ้โหนี่คือคู่ของเขาเลยนะครับผม คู่จิ้นเลยเนี่ยคู่จิ้นเลยเนี่ยโอ้โหคู่กันเลยเนี่ยโอ้โห นี่ครับพี่ใหญ่ครับพี่ยักษ์ใหญ่นะผม เฮ้ยยกได้แล้วยกได้แล้วอ๋อมันต้องห้าม warp ถ้า warp มันจะยกไม่ได้โอเคเข้าใจละ อ๋อ ถ้าเรา warp รถเหมืองมันจะยกไม่ได้นะครับบูม เฮ้ยอยากหาอะไรตักแล้ววะ เฮ้ยแม่งสุดแล้ว สุดแล้วอ่ะ อ๋อยืดออก ปึ๊บ นี่เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิมันเป็นคู่ของเขาเลยคุณผู้ชม นี่โอ้โห นี่เลยครับผมมันเป็นคู่ของเขาเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้ยมันใหญ่แบบมหาศาลเลยคุณผู้ชม ฮะ โอ้โหใหญ่มหาศาลเลย โอ้โห มันต้องเป็นคนนี้จริงๆครับผม ผมบอกแล้วคุณผู้ชมว่ามันต้องพนุ่มคนนี้ แม่งใหญ่มหาศาลเลยเนี่ยแล้วแม่งประกอบยากด้วยนะไอ้ลิแพรเนี่ย โอ้โห โอ้ โหแม่งอย่างใหญ่เลยเนี่ย เดินทีนี่พื้นสั่นตุกตักตุกตักตุกตักเลยนะผม เนี่ยผมเห็นที่ตักดินอยู่ตรงไหนวะตอนแรก โอ้โหตรงนี้เลยว่ะแล้วเราจะมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหมันต้องมามันต้องใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง โอ้ต้องใช้อีกเส้นทางหนึ่งจริงๆหรอโอ้โห เอาเรื่องว่ะผู้ชมเอาเรื่องว่ะต้องใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะผม โอ้ย ตายแล้วทำไงดีวะเนี่ยชิบหายแล้ว โอ้แบบ สุดจัดอะใหญ่จัดอะ ลองมาตักน้ำดูดิโอ้ไม่ได้มันรอดไม่ได้วะ ถ้าเราไปตักข้างล่างได้ปะ ตักข้างล่างได้นะตักข้างล่างได้นะแต่ว่ารถเหมืองจะลงได้เปล่า โอ้แต่มันใหญ่มากเลยอะ ใหญ่กับใหญ่เจอกันนะคุณผู้ชม เป็น double ใหญ่อะ โอเค นี่ครับรถขุดต้องขึ้นฝั่งนี้นะครับจึ๊บ จึ๊บ ปื้มมาหาเข้า โอ้โหมันต้องใช้ปั๊ม โอ้โหปั๊มอะไรวะเนี่ย ถึงจะขับไหวเนี่ย โอ้มันช้าชิบหายเลยว่ะ ถ้ามันช้านะก็ใช้วิชารถขุดครับผม ขับบิดครับผม ขับบิดนะคุณผู้ชม ตึง หมุน เน่ วิชารถขุดวิชารถขุด ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กนี่ทำได้หมดนะครับ เตะเดินนะครับผมเดินเลยเดินเลยเดินเลย โอ้โหไม่ใหญ่จริงอ่ะ ผมไม่เดินอย่างช้าเลยคุณผู้ชม น้ำหนักมันเยอะจัดเลยนะครับ โอ้โหน้ำหนักเยอะจริงน้ำหนักเยอะจริง โอ้โห เฮ้ย น้ำหนักเยอะมากเอาไปดิ ไป มาเด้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 เดี๋ยวลงเลยลงเลยลงเลย เออไหลลงเลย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  ไหลลงไหลลงไหลลง <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดจัดสุดจัด เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับผมเราจะมาดูการ เขาเรียกว่าการ ขนดินของรถเหมืองยักษ์นะครับผม ดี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  ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย โอ้โห เอาลงดิลงดิ อ๋อมันติดไอ้นี่หรอ ผมเอากระไดขึ้นก่อน แล้วปากมันเป็นอะไรวะเนี่ยกามเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ ตายแล้ว มันเดินอย่างยากเลย โอ้โหนี่ขนาดรถเหมืองยักษ์นะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ย เอาลงมาตรงนี้เลยแหละลงเลยลงไปเลย ตุ้มตุ้มบุ้มมือ โอ้มันใหญ่ชิบหายเลย <laughs> ใหญ่จัดเลย โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ครับผมไอ้หนุ่มกระบอกคู่สวัสดีครับ นี่เลย